จริงๆมันมีอีกชาร์ตหนึ่งที่น่าสนใจผมดูวันก่อนดู BTC USD หารด้วย S&P 500 นะเพราะว่าในมุมมองนี้ก็คือว่า S&P 500 เนี่ยเราสามารถมองได้ว่ามันเป็นตัวแทนของเงินเฟ้อที่ชัดเจนกว่าทองคำอีก นะอย่าลืม
SP SPX ใช่ไหม
SPX นะฮะ
X
ตัวนี้มันเป็นตัวแทนของอัตราเงินเฟ้อที่ตรงกว่า M2 และตรงกว่าทองคำอีกเพราะว่าการอัดฉีดเงินของรัฐบาลสหรัฐเข้าสู่ตลาดเนี่ยมันส่งผลต่อตลาดหุ้นโดยเฉพาะยิ่ง S&P 500 โดยตรงเพราะมันจะไหลเข้าสู่กองทุนต่างๆก่อนที่จะไปที่อื่น แล้วสิ่งที่มันเห็นคืออะไรสิ่งที่มันเห็นคือเมื่อเราเทียบเป็น S&P 500 แล้วเราพิจารณาถึงการอัดฉีดเงินอย่างบ้าคลั่งในช่วงปี 2021-22 ช่วงโควิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ยอดที่เราเห็น 69,000 อ่ะเราบอกว่าเป็น all time high คราวที่แล้วอ่ะมันไม่ใช่ all time high นะมันต่ำกว่ายอดก่อนหน้าด้วยซ้ำ 64,000 นะฮะเพราะฉะนั้นในมุมมองนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะว่า A B อยู่ตรงนั้นไปแล้ว นะฮะ เราก็ลงมาก็ได้เหมือนกันแต่ก็แล้วแต่จะคิดเพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็น composite chart ที่คนไม่ค่อยเห็นละนะฮะก็อย่าไปปกติชาร์ตพวกนี้ผมจะไม่ถือสาระอะไรกันมากๆว่าคนทั่วไปไม่ได้ดูชาร์ตพวกนี้ คือเราต้องอาศัยว่าคนชาร์ตที่คนส่วนใหญ่ดูมีน้ำหนักมากกว่าเสมอเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ ก็ตัดสินใจจากชาร์ตที่เขาเห็นนะเนาะนะแต่อันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจ